ตอนนี้เวลาหนึ่งโมงครึ่งยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ เอาแล้วนะครับนครราชสีมาต่อมันไปทางด้วยความที่นานนะคะ อิ่มเลยไม่ต้องกินแล้วกลับอิ่มไม่ต้องกินข้าว มาเลยมาเลยว้า วิวสวยมาก ทำไมมันสวยจังเลยสวยจัง ตอนนี้เรามาถึง ร้านมันชื่อว่า เลื่อนกาย ใช่ไหมชื่ออะไรนะ
เรือนกา
เลือนกายเลือนกา เป็นร้านที่เห็นวิวของภูเขา น่าจะเป็นเขาของเขาใหญ่
ยี่สิบสองกิโล
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
จะเห็นเขาใหญ่ อีกยี่สิบสอง
เออ ร้านสวยมากแต่ว่าวันนี้คนเยอะมากไม่มีที่นั่งต้องมานั่งอยู่กับน้องต้นไม้ตรงนี้เนี่ย
ก็สวย
อืม
สบายด้วยดีใจนะที่ซื้อไอ้อันนี้มา ฉันจะได้ไม่ต้อง
คุ้มมากเลยขาตั้งเนี่ย
ฉันจะได้ไม่
แกแสงมันดีมากเลยอ่ะ
มีแต่วิว และถ้าเพียงมันตลอดดีตลอดชาติ เราจะทำแบบนี้นะคะ
อันนี้คือเมนูข้าวผัดมันเนื้อ ออสเตรเลีย
ถูกนะ
ไม่เห็นจะกินข้าวเลย อาการหนักนะเรา เป็นไปกับเขาด้วย
อร่อย วิวมันหมดแล้ว อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม
น่าจะหมดแล้วแหละน่าจะอร่อย
มันไม่หวานมาก
ร้านนี้มันอยู่ติดอยู่ อืม
ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ บรรยากาศดีมาก แต่ว่าตอนนี้แดดก็แรงอยู่ อันนี้เขาจะทำเป็นอะไรนะเธอ เป็นอะไรใหม่สักอย่างนึง ยังไม่ให้เข้าไปนะคะ ตรงนู้นเป็นวิว ต่อไปเราจะไปคาเฟ่ที่สอง
ไปกินต่อค่ะ
มาแล้วต้องเอาให้คุ้ม
ใช่ใช่
ไปจ้ะ ตอนนี้เรากำลังเข้าถึงชุมชนกันอีกแล้วนะคะ มนตราคาเฟ่ อุ้ย สวยอ่ะ มีบ่อปลาด้วย
ที่แน่ๆเลย
เฉาก๊วยจ้ะ อันนี้ชามะนาวจ้ะหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่น่าหวานน้อยเลย
ก็คือไม่หวานไปเลย
อืม
ฉันนั้นสั่งน้ำเปล่าเพราะว่าฉัน ฉันหวานเกินแล้ว ฉันพอแล้วกับความหวาน ขอกินน้ำเปล่าล้างปาก หวานมาก เสร็จแล้วกับ กับคาเฟ่อันนี้ ชื่ออะไรนะคาเฟ่อันนี้
คนจัง
มนตราบายไร่ ไร่นางบอน อะไรสักอย่างหนึ่ง
บอลหรืออะไร
ไร่บอน แป๊บเดียวเสร็จทีนี้
วังบอลหรืออะไร
เราจะไปที่ เขื่อน ขุนด่านปราการชล นะจ๊ะ ฝนตกนิดหน่อย แต่ว่าหยุดแล้ว
นะครับ
อ่ะน้องโบอ่ะ น้องโบอ่ะ น้องโบอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ว้าว สวยจัง นั่นไงเขื่อนหูใหญ่มาก โคตรอลังการ จริง <laughs> มันนอกอีกแล้ว <laughs> มันนอกไม่เคยเที่ยวเขื่อนอีกแล้ว ขนาดดูไกลๆนะโอ้โห สูงมากใหญ่มากอลังการมาก มีล่องแก่งด้วยวันนี้คงไม่ได้ล่อง จอดรถฝั่งนี้จะเป็นให้จอดรถเล่นน้ำใช่ไหมแต่เราจะไปที่ดูเขื่อนสันเขื่อน ถึงแล้วเราน่าจะต้องไปนั่งรถกอล์ฟเพื่อนั่งไป นั่งไปนั่ง พูดผิด <laughs> เอาใหม่นะ เราน่าจะต้องนั่งรถกอล์ฟ ไปชมสันเขื่อนเออเอารถตัวเองไม่ได้ก็จอดไว้ ไปห้องน้ำก่อนไปฉี่
ค่าบริการท่านละ สามสิบบาทใช้เวลาไปกลับไม่เกิน
สามสิบบาทเท่านั้น ฟ้าก็สวย
มองไปทางด้านขวามือก็จะเป็น
สูงมาก
ปราสาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ความกว้าง แปด เมตร
ดาว
ด้านขวามือจะเห็นกลมๆส้มๆที่ลอยเหนือน้ำ
มาก
ส่วนข้อดีอีกอย่างก็จะเป็นเขต
เป็นยังไงบ้างกับการไปนั่งรถชมสันเขื่อนคะ ฮะ บอก เพื่อนๆหน่อยสิ
ย้อนมาก
<laughs> มัน สำหรับฉัน
หายใจไม่ออก
สำหรับฉันฉันชอบ เพราะว่าตอนที่นั่งรถอยู่ข้างล่างอ่ะตอนขับอยู่ข้างล่างอ่ะฉันเห็นมันใหญ่มากมันอลังการใช่ไหมแล้วคนบรรยายเขาก็บอกว่าเธอมาฟังฉันสิเธอมาฟังฉันทำเหมือนว่าฉันคุยกับเธอ คนบรรยายเขาบอกว่ามันเป็นเขื่อนด่านไอเขื่อนคอนกรีตที่ยาวที่สุดในประเทศไทยโธฉันฉันว้าวตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้วอะ
นะ นะคะ
รู้สึกก็โอเคนะคะทับใจค่ะณจุดนี้ อยากให้ดูวิวนะคะอันนี้เดินมาถ่ายรูป ว้าวนี่ไง กว้างมาก จริงๆมันมีนั่งเรือด้วยนะแต่ว่ามันหมดแล้ว
ขนาดนี้เพราะว่ามันมันฝนตกอะ
เมือกมาก
เนี่ยอากาศมันอบ
ไปเถอะเราไปหาแอร์กันเถอะ
ไม่มีแอร์มีที่รถเรา
ในรถนั่นแหละกลับเลย
กลับบ้านอะไรเงี้ย
กลับไม่ใช่ไม่ใช่กลับก่อนนะคะตอนนี้ฝนเริ่มจะแหมะแหมะลงมาแล้ว
มันเหมือนร้อน
เขาเขาบอกไม่เห็น กลับกันดีกว่าจ้า
ว้าว เขาฝึกให้ซ้อมวิ่งเมื่อกี้
และตอนนี้เราอยู่ที่ไหน พูดสิ
เขื่อนขุนด่านปราการชล
อยู่ที่เอ่อ
ของเรานะคะ
ตีนเขื่อนเลย เขาเรียกอะไรวะ
สัน
ที่เราแบบมองมองลงมาจากที่เมื่อกี้เรานั่งรถราใช่ไหมมันใหญ่มาก
ไม่ใช่สัน
Amazing มาก เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตรงประตูที่เขาระบายน้ำนะคะ โคตรใหญ่ ดูนะ เนี่ย เทียบกับคนดิ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย มันเป็นขั้นบันไดด้วยใช่ไหมที่มีข่าวว่ามีคน
ใช่ใช่น้ำมันจะได้ลงเป็นแบบนี้ไง
มีคนเคยปีนน่ะ ใช่ไหม เออ
พอน้ำมันจะได้เป็นแบบลงมาแบบนั้นไง น้ำตก
อะไรปกติปกติเขาจะปล่อยทางประตูระบายน้ำอันนี้
น้ำจะลงขวด
หรือว่าอันนี้ด้วย
อันนี้ไม่ได้ปล่อยอันนี้ไม่ได้ปล่อย
อันนี้ไม่ปล่อย
มันไม่มีทางไปไงมันจะไปไหนอะปล่อยมาทางเนี้ย
ปกติก็ปล่อยแบบนี้ด้วยเหรอ ปล่อยทางไม่ปล่อยแล้วเขาทำเป็นบันได ทำเป็นบันไดเฉยๆ เป็นการก่อสร้างแต่ปกติถ้าปล่อยก็ปล่อยทางนี้
ใช่ ที่มันเสริมไงที่มันเสริม